สวัสดีค่ะ ผักบ้านๆกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมจะพามา ดูวิธีการเก็บรักษาต้นบอนเล็กๆนะคะ หน้าหนาวเนี่ยเขาจะเริ่มโทรม ถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาอาจจะแบบเปื่อยแล้วก็ตายได้นะคะ เนี่ยที่จริงอ่ะเขาเริ่มจะเปื่อยแล้วแม่ไหมก็เลยเอามาฝาก ฝากไว้ในกระถางของพระไวยหรือพระพันวษานะคะ นี่แม่ไหมฝากไว้ พระพันวษาแดง แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ว่าเป็น เป็นพระไวยหรืออะไรเนี่ย แม่ไหมก็จำไม่ได้เนาะ ดูในกลุ่มเขา นี่ กระถาง ไอ้ที่แม่ไหมฝากไว้เนี่ย ถ้าไม่ใช่คุณชายก็น่าจะเป็นหนุมานอมพระพลาค่ะ นี่เราแม่ไหมมือก็จะบังนิดนึงนะ นี่ ไม่ถนัดเลยค่ะ ไม่ถนัด เนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เปื่อยแล้ว โอ้โห นี่ท่านผู้ชม เปื่อยแล้วนะ เริ่มเปื่อยแล้ว แม่ไหมว่าจะถ่ายคลิปหลายวันก็ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ ไม่ได้ถ่าย YouTube เลย ไม่ว่างเลย เนี่ยค่ะ มีรากเดียวนะ มีรากเส้นเดียว อ่า วิธีการเราก็คือทราย ทรายหยาบค่ะ ล้างให้สะอาดจนน้ำใสเลยนะ แล้วเราก็ อ่า ตัด เดี๋ยวแม่ไหมให้ดู ตัดขวดน้ำดื่มอะค่ะ ไม่ต้องไปเจาะรูอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าทรายเนี่ยจะต้องมีความชื้นนิดนึง แล้วก็ที่ครอบของเรา เป็นการ ดี ไอ วาย ในตัวด้วย ใช่ค่ะ ขวดน้ำที่เราดื่มแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะ มือข้างเดียว นี่น่าจะเป็นคุณชายนะนี่เขาแต้มแดงมาแล้วเนี่ย นี่แต้มแต้มแดงนิดนึงค่ะคุณผู้ชม นี่แล้วก็ฝังไว้อย่างนี้เลยนะคะ นี่กดนิดนึง ทรายก็จะมีความชื้นหน่อยๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ฝาขวดนี่ เราก็จากที่เราตัดกะว่าให้พอดีแล้วเราก็จะกริบนะคะ กริบให้ยาวนิดนึง อันนี้สำหรับบอนนอกตู้นะคะ เวลาเราสวมเนี่ย เราจะสวมก็ได้ เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรนะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่า สามสี่ วันเราเปิดดูเขาเขาแห้งไปแล้วก็เอาป๊อกกี้มาขีดน้ำได้ค่ะ จนกว่าเขาจะแข็งแรงนะคะ เป็นต้นใหญ่ที่จะดันตรงนี้ออกอะ เราถึงจะเอามาปลูกข้างนอก แล้วก็แม่ไหมจะให้ดูต้นแม่พันธุ์เขา ช่วงนี้เขาจะทิ้งใบนิดนึง เขาจะลงหัวนะคะคุณผู้ชม นี่เป็นไม้จอมที่แม่ไหมมีนะ แต่ช่วงนี้เขาจะ คือแม่รุ่นนี้ก็จะเป็นลงหัวเริ่มลงหัวค่ะ แม่ไหมจะชอบปลูกบอนสีแบบบ้านๆนะคะ จะได้เดินชมเดินอะไรได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับมือใหม่แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้เนาะ คลิปนี้ก็แม่ไหมก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ